สวัสดีค่ะ นี่เราก็เอาผลไม้ที่แบ่งให้ พังพินทอง มาให้แล้วนะคะ คุณแม่คะ แล้วก็หญ้าหนึ่งรถไฟ อันนี้คือหลักน้องของพังพินทองนะคะ คุณแม่คะ นี่เลิกงานแล้วจ้า ผลไม้ที่คุณแม่ปิดร้านให้ น้องช้างทั้งสองเชือกนะคะ
สวัสดีครับเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับผม ฮะ ได้บอแตกตะกร้า เอาหยามากันโอ้ยเนาะ
<laughs>
เดี๋ยวนี่แตกตะกร้าเอาหยามาบ้างครับ
เทก็ได้ นี่ ท้องปองปอง ตัวน้อยอยู่ในท้อง
เออ ขออนุญาตทีนะครับ
นี่ เดี๋ยวจะให้ดูที่นอนของพี่บัวนะคะ คุณแม่ นี่อยู่ตรงข้ามกัน อันนี้คือหลักพี่บัว
ครับ
นี่จ้า พี่บัวนอนตรงนี้นะคะ อยู่ตรงข้ามกับพี่พินทอง นี่จ้า นี่พี่พินทอง อยู่ตรงข้ามกัน อันนี้คือพังน้องเมย์นะคะ อันนี้ก็จะแบ่งไปให้น้อง พลายบัวขาว แล้วกลางคืนเราก็จะมาโยนต้นสับปะรดอีกทีให้กับน้องช้างอีกนะคะคุณแม่ ตรงนี้ก็จะคือบ้านน้องเสกสรร ขอบพระคุณคุณแม่นะคะ ที่ผลไม้ให้กับหนูวันนี้ ขอให้คุณแม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาร่ำรวยเงินทองนะคะ เดินทางไปขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย พี่บัว เอาย่าโยนบนหลังแล้ว อันนี้คือต้นสับปะรดของน้องจ้า บ๊ายบายค่ะ คุณแม่คะ ขอบพระคุณคุณแม่ที่เมตตาน้องช้างทั้งสองเชือกด้วยนะคะ พลายบัวขาวและพี่พินทองจ้า สวัสดีค่ะคุณแม่คะบ๊ายบายจ้า